หอมหอมหอมน่ากินแท้ๆตัวพี่น้องโอ้ยโอ้ยมามามากินข้าวก็อย่าเดือนเด้อ อ่อมไก่โอ้ไม่ใช่โอ้พูดผิดเคยปากอย่าเลยอ่อมหมูจ้าอ่อมหมูติดมันโอ้ยอร่อย หอมพี่น้องว่าว้ายน่ากิน สวัสดีจ้าวันนี้ยายเดือนจะมาทำอ่อมหมูจ้าวันนี้อะไรเหลือในตู้เย็นยายเดือนก็ออกมาทำจ้า ก่อนจะไปดูเครื่องปรุงยายเดือนมากดติดตามยายเดือนนะเด้อมามาดูกัน อ้าวมาดูพริกแกงยายเดือนตำตำแล้วเด้อนี่ตำพอหยาบๆนี่มีตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมหัวแดงแล้วก็มีข่านิดหน่อยค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะอ้าวมาดูอันต่อไป ผักวันนี้ผักมันมีน้อยหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมีผักชีลาวมีถั่วฝักยาวอันนี้โหระพา ในสวนยายเดือนงามงามพี่น้องโฆษณาอีกแล้วของเราเองค่ะผักเราค่ะ แล้วก็หมูค่ะ หมูติดมันนิดหน่อย <laughs> อร่อยค่ะอันนี้เด้อขาดไม่ได้นี่ข้าวคั่วเด้อนี่ข้าวคั่วยายเดือนจะใส่ถุงไว้ แล้วนี่ผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยอันนี้ขาดไม่ได้เด้อคือปลาร้า บ้านยายเดือนก็กินปลาร้าดีดีเด้อพี่น้องใครสนใจจะให้น้ำปลาร้ายายเดือนมาใช้ก็ส่งมาเด้อบ้านยายเดือนตำสมทุกวันเลยนี่น้ำปลาร้าเด้อของดี ยายเดือนทำแบบนี้เลยเด้อพี่น้องใส่หม้อเลยจ้าพริกแกงใส่หม้อปึ๊บนี่ ต่อไปเอาหมูลงครัว หมูหม้อแล้วไปครัวก่อนพี่น้อง มาดูกัน เดี๋ยวใช้ไฟอ่อนก่อนจ้าให้พริกมันเข้ากันก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ครัวแบบบ้านนอกเองนี่แหละเหมือนเองครัวหมูสมัยแตะกอนน่ะไม่มีน้ำมันหมูน่ะพี่น้อง นี่ แตะกอนไม่มีน้ำมันหมูก็ครัวแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยครัวครัวครัวยายเดือนก็ครัวแบบบ้านนอกเองนี่แหละพี่น้องทำแบบโบราณจ้ะ อ่อมไก่แบบโบราณมีผักไอเองก็ใส่ลงใส่ลงพี่น้องนี่ เดี๋ยวมันก็อร่อยเองแหละ นี่ ต่อมาน้ำปลาจ้า นี่ น้ำตาลนิดหน่อยคนไหนไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ผงชูรสจ้านิดหน่อย เดี๋ยวก็คนคนคนขัวขัวพี่น้อง ไหนมาติดตูหมอพี่น้อง นี่ มะนาวมาเยอะนิดหน่อยจ้า อ้าวน้ำนิดหน่อยแล้วก็รอเวลาคนคนคน เดี๋ยวรอเวลาให้หมูสุกก่อนนะพี่น้องเราก็ใส่ข้าวคั่วใส่ปลาร้าอ้าว เอาคนไว้เด้อพี่น้องระวังตูนหมอเองใหม่เด้อให้มันมีน้ำนี่น้ำมันออกมาแหละคุกคิกคุกคิก โอ้ย น่ากินหมูสดๆบ้านแถวบ้านเขาขาขายดิดูว่าหมูสดๆโอ้หอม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 อ้าวใส่ผักกันพี่น้อง น้ำปลาร้ามันกำลังหอมพี่น้องเอ้ยใส่ผักโอ้ยผักก็หอม โอ้ผักโหระพาก็หอมผักชีก็หอมเอ้าหอมใหญ่พี่น้องเอ้ยเอออร่อย หอมหอมหอมน่ากินค่ะเจ๊ ดูว่าพี่น้องโอ้ยโอ้ยมามามากินข้าวก็จะเดือนเด้อ ออมไก่โอ้ไม่ใช่โอ้พูดผิดเคยปากอย่าเลยออมหมูจ้าออมหมูติดมันโอ้ยอร่อย หอมพี่น้องด้วยว้ายน่ากิน กินข้าวเลยนี่ใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อนี่มา อย่าลืมกดติดตามยายเดือนนะเด้อพี่น้อง